ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน สายชำระ ก๊อกน้ำกันนะ สายคุณภาพดีมาก ของเก่าผุหมดนะ จะต้องเปลี่ยน สต๊อปเปอร์วาล์ว ตรงจุดนี้ด้วยครับ นะ จะใช้ประแจตัวนี้ ถอดวาล์วมาก่อน โอเค ขันครับ
บ่นทำไมอ่ะ บ่นไปแค่นี้อ่ะ เออยี่สิบสามสิบก็ไม่มาอยู่ดีอ่ะ
หมุนออกมา ทำไมน้ำไหลใหญ่ วาล์วเก่า จะใช้ประแจตัวนี้นะ ขันออกมา เวลาขันออกอ่ะ หมุนไปทวนเข็มนาฬิกานะ ของเก่า เน่ามาก เราใช้ของใหม่ดีกว่า โอเค ของใหม่มาแล้ว แกะดูนะ เป็นแบบเดียวกันเลยครับ ก็ใช้ดีนะ รุ่นเนี้ย ในกล่องก็จะมีเพจ วงแหวนรองมาให้ด้วย วิ่งไหม เวลาพันเกลียวจากด้านหลังอะ เทปพันสายไฟให้หมุนตามกดมือขวานะ กดมือขวา ยังไงล่ะเหรอ ก็กดมือขวา เวลาเราขันเกลียวเข้าไป จะต้องขันตามเข็มนาฬิกาครับ อย่างนี้เลย หัวชำระตัวเก่า ใช้ดีมากครับ รุ่นนี้เลย โอเค เดี๋ยวลองไปเทสกัน ติดตามรับชม ทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ